มีลาวนะครับลูกนี้นะ มันจริงๆนะครับลูกนี้นะ นี่ครับสองแต้มอีกแล้วนะครับนี่ครับ สองตัวนะ ได้เลยนะครับกับข้าวนะครับ ปลาช่อนนะครับนี่ครับ กับมานจริงนะครับลูกนี้นะครับมาดูทุกครั้งได้ทุกครั้งเลยนะครับนี่ครับ ครับกราบสวัสดีครับผมก็วันนี้ก็มาพบกับผมกับเรานะครับกับช่องบ่าวเด็กใต้ คนเดิมนะครับผมก็วันนี้ผมจะพามาแล่ลอบดักปลากับเรานะครับที่ว่าผมดักไซผีหลอกปลาไว้นะครับ กับไม้ที่ว่าผมพามาดูวันนี้ก็คือไม้ที่ว่าผมดักไว้3ลูก นะครับก็คือไม้ที่ว่าผมได้ลงกัดนะครับลงกัดหรือว่าลงตะไคร้ ที่ว่าได้ปลาหมอปลาสลิดนะครับผมครับเดี๋ยวเราก็ไปรุ่นลูกวันก่อนนะครับลูกทางโกนนะครับที่ว่าได้ ปลาช่อน นะครับผมครับเดี๋ยวเราก็ไปลุ้นกันเลยครับจะมานไม้นะครับวันนี้นะครับ ครับมาลุ้นกันเลยนะครับ มีแต่หอยนะครับหอยเชอรี่นะ มีแต่หอยเชอรี่นะครับลูกเล็กนะ ใครจะกินมั่งนะครับหอยเชอรี่นะครับแต่บ้านผมก็คือไม่มีใครกินกันนะครับ ถ้ากินนะครับเยอะเลยนะ ปลากระดีตัวหนึ่งเนี่ย ตายเลยนะ ครับแต่เดี๋ยวผมจะดักตั้งไว้ตัวนะครับแต่ว่าจะย้ายที่นะครับก็คือตั้งไว้ไม้เดิมนะครับแต่ขยับ เข้ามาอีกครั้งหนึ่ง นะครับผมเดี๋ยวผมจะท้ายให้ดูนะครับโชคอยู่ว่าผมจะดัก ไม้นะครับ นี้นะครับผมว่าจะใส่ไว้ตรงนี้ นะครับผมเพราะว่าทีมันสวยเหลือเกินนะครับก็คือ เอาถ่ายเข้าไปข้างในปลานั่นก็ปากไส้ก็คือเอาตั้งไว้ ข้างหน้านี้นะครับเพื่อว่าปลามัน วิ่ง ข่าวนะครับ เดี๋ยวผมจะดักก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไปลุ้นกัน ลูกที่สองนะครับผม นะครับลุ้นกันต่อลูกที่สองนะครับผม การลูกนี้ถ้าว่าไม่ได้ครั้งนี้ก็คือจะย้ายที่ ไม่มีนะครับเฮลกับผม จะย้ายนะ ครับก็มาลุ้นกันเลยนะครับลูกที่สามนะครับของไม้เดียวกันนะครับผม แล้ววันนี้จะได้ปลาโพกเกงไม้นะครับก็ต้องลุ้นกันครับผม โอ้โหหอยนะครับเต็มเลยนะ ปลากระดีนี่ นั่นก็หอยนะครับเลยครับเต็มเลย หอยเชอรี่ครับผมนี่ครับ เยอะจริงๆนะครับหอยเชอรี่ ทำไมข้าวก็น่าจะใหญ่เลยนะครับลูกนี้นะครับก็คือไม้นี้ก็คือจะตั้งไว้แค่2 ลูกพ่อ นะครับ เดี๋ยวจะใหญ่ ไปอีกไม้นึงลูกนี้นะครับผม เพราะว่า ปลามันไม่ข้าวเลย นะครับ กับหอยเชอรี่นะครับ เต็มเลยนะ ครับจะใหญ่นะครับ ครับก็มาลุ้นลูกที่สีกันต่อนะครับลูกที่ว่าได้ปลาช่อน2ตัวนะครับ กลางโกนนะครับผม มีลาวนะครับลูกนี้นะ มันจริงๆนะลูกนี้นะ นี่ครับสองแต้มอีกแล้วนะครับนี่ครับ ปลาช่อนอีกแล้วครับผม มันอีกแล้วนะครับ ตรงนี้มันจริงนะ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะ นี่ครับสองเต็มอีกแล้วนะครับลูกนี้นะครับ ปลาช่อนนะครับ แต่ส่วนมากลูกไหนที่ว่ามันก็คือมันตาโดดเลยนะครับผมนี่ครับ ปลาช่อนนะครับ ได้อีกแล้วนะครับกับข้าววันนี้นะครับ ไม่เฮวเลยนะครับ ปลาช่อน ดูผลงาน ลูกที่สี่นะครับ นี่ครับปลาช่อนนะครับ สองตัวนะครับ ได้เลยนะครับกับข้าวนะครับ ปลาช่อนนะครับนี่ครับ กับมันจริงนะครับลูกนี้นะครับมาดูทุกครั้งได้ทุกครั้งเลยนะครับนี่ครับ ปลาช่อนนะครับ ครับผมก็ยัง ตั้งไว้ที่เดิมนะครับผมใส่ไว้ที่เดิมนะครับ ครับก็เดี๋ยวก็ไปรุ่น ลูกที่ห้ากันนะครับก็คือผมเอามาตั้งไว้ก็คือ2-3 วันเลยนะครับก็คือไม้เดียวกันนะครับแต่ว่าอยู่นะครับ ข้างในนู้นนะครับ กลับไปรุ่นกันนะครับ มาลุ้นลูกที่ห้ากันนะครับผม ไม่มีนะครับลูกนี้นะ แต่ถ้าว่าติดก็คือ ตัวใหญ่นะครับตัวตะไคร้ใหญ่มากเลยนะ ไม่มีนะ ใส่ลายเลยนะ ครับก็เดี๋ยวก็ไปลุ้นกันอีก2ลูกนะครับก็มีทั้งหมด7ลูกก็วันนี้ผมจะพา ยกให้เม็ดทุกลูกเลย นะครับผมก็จะได้ปลากี่ตัวนะครับตอนนี้ก็ได้มา2แต้มเลยนะครับก็ได้เลยนะครับกับข้าวนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อนะครับอีก2ลูกครับผม ครับก็มาลุ้นอีก2ลูกสุดท้ายนะครับลูกที่6ลูกที่7นะครับ ของไม้ที่ว่า มาดูกลางโกนก็คือได้ปลาหมอตัวเดียวนั่นก็ผมปล่อยนะครับ ไม้ที่ว่าได้ปลาดุกใหญ่นะครับ นี่ครับ ไม้นะครับ น้ำมันขึ้นมาเยอะนะครับ นะครับลุ้นกันเลยนะครับนี่ครับใส่นะ ลูกที่6นะครับ น่าจะไม่มีนะ ไม่มีนะครับ ไม่มีครับผม ครับก็มาลุ้นลูกสุดท้ายกันนะครับลูกที่7นะครับผม มีนะครับลูกที่7นะครับ เต่านะครับผม2ตัวครับ แต่ต้องปล่อยนะเต่า ครับปล่อยขึ้นสู่ธรรมชาติตอนนะครับผม เพราะผมจะไม่เอานะครับเต่า นี่นะครับ เต่านะครับ ปล่อยครับผม นี่อีกตัวนะครับ ลอยนะครับ กระดักตั้งไว้ตัวนะ ครับนี่นะครับผลงานวันนี้นะครับปลาช่อน2ตัวนะครับผมนั่นก็เต่าเมื่อกี้ที่ว่าผมได้ก็คือปล่อยนะครับ2ตัวนะครับ ปลาช่อนนะครับก็ถือว่าก็ยังมานนะครับวันนี้นะครับได้กับข้าวนะครับผม ครับก็สำหรับวันนี้ก็ลากันก่อนนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งกิ้งๆกันด้วยนะครับกับช่องบ่าวเด็กใต้คนเดิมนะครับผมนะครับลากันก่อนครับ สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ นะครับแต่เดี๋ยวผมก็ จะดักดังไว้ที่เดิมต่อนะครับก็คอยมาลุ้นกันแล้วนะครับประมาณสัก3-4 วันนะครับผม